สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับ วันนี้มีรถมาแนะนำ กัน 4 คันเหมือนเดิมนะครับ ครับเรามาเริ่มกันเลยครับ คันแรกเนี่ยเป็น Isuzu ครับ FXZ 360 รถคันนี้ปี 57 นะครับ มี พ่วงแม่ลูกเลยนะครับ แล้วก็มีดัมแม่ลูกเลย คันนี้ราคา 2,500,000 นะรถอยู่สุพรรณบุรีครับ คันนี้ ปี 57 เดี๋ยวผมไปเอารูปอื่นให้ดูก่อนนะครับเดี๋ยวดูรูปอื่นก่อน นี่ครับ สภาพสวยนะครับคันนี้ ราคาตั้งไว้ที่ 2,500,000 นะครับ FXZ 360 คันนี้ 360 แรงม้านะครับ มีดัมแม่ลูกเลย เดี๋ยวดูให้ดูรูปอีกครับ ดู นี่ครับ เป็นข้อเกษตรนะ อลูมิเนียม นะครับ สวยครับคันนี้ตั้งไว้ที่ 2,500,000 เพราะงั้นซื้อได้ครับ ถือว่าไม่แพงพ่วง แม่ลูกมีดัมด้วยนะครับ รถอยู่สุพรรณบุรี พอดีข้อมูลน้อยนะครับคันนี้ทางคนขายเขา ไม่ได้ให้อะไรมาเยอะ ก็ให้แค่รูปมานะกับข้อมูลนิดหน่อย ยังไงก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะครับ ขอดูรูปอื่นหรือยังไงก็ได้นะครับ มีเบอร์โทรให้นะครับ เดี๋ยวผมให้เบอร์โทรไปเลยก็ได้ครับนี่ครับ เบอร์โทร ชื่อคุณหนุ่มนะ เดี๋ยวโทรไปสอบถามดูได้เลยครับ เบอร์โทรนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ นี่ครับ เบอร์โทรนี้ ขอไปครับ 0849523170 นะ รถคันนี้อยู่สุพรรณบุรีนะครับ รถปี 57 3 FXZ 360 แรงม้านะครับ ยังไงก็โทรไปถามกันก่อนได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูคันที่ 2 กันต่อครับ คันที่ 2 เป็นเดี๋ยวนะสักครู่นะครับ คันที่ 2 เป็นคันนี้ครับ Isuzu นะ คันนี้ 6 ล้อนะครับ FRR นะครับ 210 รถ 6 ล้อนะครับ คันนี้ ราคาตั้งไว้ที่ 950,000 นะ กระบะอลูมิเนียมนะ แล้วก็ยาว 6.5 เมตร กว้าง 2.4 แล้วก็สูง 2 เมตรนะครับ คันนี้รถอยู่ราชบุรีนะครับ รถคันนี้ปี 58เดี๋ยวดูรูปมุมอื่นของรถกันก่อนนะครับ เดี๋ยวให้ดูเครื่องหน่อยนี่ครับ เครื่องก็ยังใหม่นะครับ เครื่องดีเลยแหละคันนี้210แรงม้าอันนี้ FRR 210 ตามชื่อรุ่นชื่อแรงม้าเลย ก็อันนี้แคทซีนะ ก็ใหม่เอี่ยมครับ รถปี58นี่เอง 4-5 ปีถือว่าใหม่ อันนี้ตั้งราคาไว้ที่ 950,000 นะครับ จัดไฟแนนซ์ได้นะคันนี้ใช้เงินดาว 80,000 บาทตอน ออกรถนะครับ เดี๋ยวดูมุมอื่นอีกหน่อยนะครับ อันนี้ มุมนี้ครับสวยครับคันนี้ 950,000 รถวิ่งทำงานนะครับคันนี้เนี่ยถือว่าดีเลย สนิมไม่มีนะครับดูเลยอลูมิเนียมทั้งคัน คอกคือกระบะ ดูห้องโดยสารหน่อยครับ นี่ใหม่เอี่ยมนะใช้กันยาวๆคันนี้ โอเคนะเดี๋ยวให้ดูมุมอื่นอีกห้องเครื่องอีก เนี่ย ไม่มีนะครับคราบน้ำมันเนี่ยยังใหม่อยู่เลยนะ โอเคครับก็เดี๋ยวให้เบอร์โทรติดต่อกันเลยนะ รถคันนี้อยู่ ราชบุรีนะครับ โทรไปสอบถามนัดดูรถ จะคุยรายละเอียด มัดจำอะไรก็ โทรไปได้ครับเบอร์นี้ครับ087นะ122 2639ครับ ติดต่อกันไปได้นะครับชื่อว่าคุณแซมนะครับ โอเคครับคันที่2ก็จบไปเดี๋ยวไปดูคันที่3กันต่อครับ คันที่3นะครับเป็น คันนี้ครับ คันนี้เป็นนิสสันนะครับคันนี้นานๆนิสสันจะมีมานะ CM430M นะครับ CW430M ขออภัย คันนี้290แรงม้านะครับ นิสสันเนี่ยชื่อรุ่นเขาจะไม่เหมือนพวก ฮีโน่หรืออีซูซุนะครับเขาจะไม่ได้เอาแรงม้ามาใส่ในชื่อรุ่น คันนี้รถปี39นะ มีพ่วงแม่ลูกนะครับ ก็ รถอยู่ราชบุรีขออภัยครับอยู่โคราชครับ อยู่โคราชคันนี้รถปี39อ่ะเดี๋ยวดูเล่มทะเบียน เอกสารก่อนนี่ครับ ก็รถปี39ภาพมันไม่ค่อยชัดเนาะ ก็ รถหนัก10ตันบรรทุก ได้อีก10ตันก็คร่าวๆก็21ตันนะ สีขาวแดงนะครับคันนี้อ่ะเดี๋ยวดูมุมอื่นหน่อย รถสวยอะไรเนี่ย มีพ่วงแม่ลูกนะครับ รถปี39ก็มีเนี่ยมีคราบมีอะไรนิดหน่อยถือว่าปกติเกือบ30ปีแล้วนะคันนี้ ใช้วิ่งกันทำงานกันมาคุ้มแล้วล่ะครับ รถคันนี้ตั้งไว้ที่ 650,000 นะครับ รถพ่วง แม่ลูกนะครับ ดูช่วงล่างนะคันนี้ ก็มีคราบสนิมธรรมดารถ เกือบ30 ปีครับปี39นี่ก็ปี64แล้วนะครับ ธรรมดาเลย เดี๋ยวดูมุมอื่นหน่อย ภาพ ด้านหลังครับ แต่ก็วิ่งใช้งานอยู่ทุกวันนะนี่ก็คนขายตัดสินใจขายนะ วิ่งใช้งานอยู่แหละไม่ได้มีปัญหายังวิ่งได้เครื่องไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ อันนี้รถสวยแหละ นะ โอเคก็เดี๋ยว ให้เบอร์โทรนะติดต่อกันได้เลยนะครับที่เบอร์ นี้ครับ เบอร์โทรนะติดต่อ061นะครับ416 9919ติดต่อชื่อคุณอ้วนโคราชรถอ้วนอุดร คนนี้เขารถเยอะนะครับ ผมก็ได้รถมาลงจากเขาด้วยครับหลายคันติดต่อไปดู นัดดูรถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ รถอยู่โคราชครับ โอเคเดี๋ยวมาดูคันที่4กันต่อครับ คันที่4นะครับเป็น คันที่4คันนี้ครับ รถสวยนะครับคันนี้6ล้อเหมือนเดิมเป็น Hino Mega F4CJ นะครับ ปี47นะฮะคันนี้ ตั้งไว้ที่ 690,000 ก็ กระบะมีคอกยาว 5.5 เมตรนะครับ มีไฟแนนซ์ได้จัดได้สัก 5-6 แสนประมาณนี้นะครับ ที่เหลือ ก็เป็นเงินดาว รถอยู่เพชรบูรณ์นะครับ ก็เดี๋ยวผมให้ดูมุมอื่นหน่อย นี่ครับด้านข้าง ถือว่าสวยนะถ้าวิ่งใช้งาน ยางยังใหม่นะรถยังใหม่เลยนะครับปี นี้เนี่ยปีอะไรปี47ถือว่าใหม่นะเนี่ย20 กว่าปีนะ เดี๋ยวดูมุมอื่นหน่อยใกล้ๆนะครับดูเครื่องนะครับ นี่เครื่องยนต์เนี่ยมียังใหม่อยู่เลยนะไม่มีน้ำมันเยอะมาเลย ถือว่าดูแลได้ดีนะคนใช้งาน เนี่ย ดูเลยครับยังใหม่กิ๊กเลยนะ ไม่ต้องทำอะไรเยอะคันนี้ก็ซื้อก็ใช้งานต่อทำเงินได้เลยครับ ดูกระบะยังใหม่นะไปต่อใหม่นะครับเนี่ย ไฟเฟยก็ดูยังสภาพยังดีเลย คันนี้ 690,000 นะ นี่ ด้านข้างดูครับไม่มีรอยบุบไม่มีอะไรเลยนะสียังใหม่ด้วย ดีเขาไม่ได้ส่งรูปห้องโดยสารมาให้ดูนะ ก็ยังไงก็ ลองสอบถามหรือขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับเดี๋ยวผมให้เบอร์โทรไว้นะครับ เบอร์โทรก็นี่ครับเดี๋ยวผมให้เบอร์เลยนะ เบอร์โทรนี้ครับ 097 เนาะ969 นะครับ 0848 ครับ รถคันนี้อยู่เพชรบูรณ์นะราคา 900,000 ขออภัย 690,000 นะ จัดไฟแนนซ์ได้ดาวจัดไฟแนนซ์ได้ประมาณ600,000 กลมๆนะที่เหลือเป็นเงินดาวน์นะ ก่อนซื้อรถอย่าลืมนะครับไปดูรถก่อนแล้วก็ทดลองขับทดลองใช้ วิ่งดูนะครับขับได้เงินเรานะครับจะซื้อรถไม่ใช่ถูกๆนะครับ หลายแสนหลักล้านเนี่ยก็ ทดลองทดสอบให้มันมั่นใจ ขอดูเอกสารให้ครบนะครับ ทะเบียนนะประกันมีไหมทะเบียนครบหรือเปล่าติด จำนองไฟแนนซ์อยู่ไหมนะลองดูให้ดีนะครับ โอเคอย่างนี้ก็วันนี้ก็มีแค่นี้ครับ4คันมาให้เลือกชมกัน ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามเครื่อง ช่องไว้หน่อยครับจะได้มีกำลังใจหารถใหม่ๆมาชมกันอีกนะ โอเคครับพบกันสัปดาห์หน้าครับสัปดาห์นี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ